สวัสดีครับผม รุดดี้ ยินดีได้รู้จักครับ
มาดิมาดิว่างสองใครมั่ง มึงใครมึงกับใคร กูขอ คือมึงอ่ะกูรู้โอเค กูรับได้ อีกคนนึง อีกคนคือใคร ตูโม่ กำลังอ่านเฟซอยู่ได้เล่นได้ ไอ้ป้าออนเกมยังชวนตี้ มาเลย
เนี่ยเข้าแล้ว ไหนอะ
ไอ้ Toy เข้าดิสกูมา Toy
ดิ
มา
เล่นด้วยนะเพื่อนมีสองคน
กับใครกับใคร
กะซูโม่
เฮ้ยทำไมมาคู่กันล่ะ
เอาเล่นด้วยเกมด้วยกัน
ก็ถามดีๆโอเคมาดิ
โอเคเอา รู้เรื่องไอ้จ๊ะ
มึงต้องเป็นคนชวนเข้ามานะเพราะกูไม่มีเพื่อน
เออกูเป็นไหนดิขั้นตอนหัวคุยแค่นี้
Yes.
หนึ่งไก่นะดิห้าร้อยห้าสิบนะโอนให้ซูโม่นะไอเสี่ยวงถ้าได้ไก่อ่ะ
อืม เฮ้ย ปกติมึงไม่แบ่งใครเลยนะเว้ย
Okay.
สวัสดีครับสวัสดีครับ
กูก็ไม่ได้กูก็ไม่ได้เนี่ยกูได้กูได้แค่พิซซ่าเนี่ย
สวัสดีครับ
ได้กินไก่แน่ซูโม่ตี้นี้โหดโดยเฉพาะพี่
<laughs>
อ้าวเหรอเฮียอะไรดิไอ้สัตว์
เอา กูไม่ได้หัวเราะคนเดียวนะ
เอาไอ้นี่เอาแค่มึงอ่ะ
โอเค
ไอ้ที่ถ้ามึงจะไล่ซูโม่ไปชักว่าวมึงไล่กูแทนนะกูชักให้ กูชักเอง <laughs> คุยกันก่อนเลยสัตว์
ไม่วอร์มนะ
กดเลย
วอร์ม
วันนี้คือวันที่กูจะต้องเป็นคนที่ดีกว่าเดิมมา
มึงแบบ โอ้โห มึงดีกว่าเดิมได้ทุกวันอยู่แล้ว Toy เพราะว่าพื้นเพมึงไม่ดีเลย
อ้าวคืออะไรอ่ะนี่คืออะไรอ่ะนี่คือคำชมหรือคุยอะไรเนี่ยไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยดิ
อุ้ยลูกซองเรียบร้อยเชียร์บ้านนี้มี
โอ้โหลูกซอง
อะไรชุบได้ชุบชุบได้ซูโม่ไม่ต้องห่วง
คน นาลี
งานแล้วงานแล้วซูโม่แค่งานแล้ว
เดินจัง ดังดังดัง
ไวจัด มันเยอะมากอะพี่ทุกบ้านอะ
เออ
โทษทีปาร์คโทษทีพี่
อุ้ยผม ดูพี่หน่อยแบบ
เอาไงปาร์ค ปาร์คนำเลย
เฮ้ย
ค้นหาตัวนี้เหรอ
กูต้องการคนความช่วยเหลือ
มาแล้วเพื่อน
ไหนอะ
โอ้ยดีล้มไปแล้ว ไอ้ดิอย่าเพิ่งตายนะดิ
ดัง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 ขอร้อง
เชื่อพี่ดีโหดวะ ไปพี่ Toy อย่าไปยอม
ตายตายตายดิข้างบ้านมึงตาย
เหลือคนเดียวเหลือคนเดียวเหลือคนเดียวนี่นี่นี่
เฮ้ยหลังหลังหลัง
เออ ดีดีมึงจะ
โอ้ยบนบนตึก
เต้นยิง cover
กูพันกูพัน
อุ้ยมาร์กแต่ได้แต่ได้มันน็อกคนหนึ่งมันน็อกคนหนึ่งกูน็อกหัวมันละ
ที่ เอ็ม สิบหก แม่งของจริงว่ะ
ไอ้นี่มีมีมียาปะ
มียาแต่ว่าเป็น bandage ได้ไหมกับยาน้ำ
กูมีกูมีเอาปะ
ไม่ได้
เอา
ตายเลย
ต้องกระจายไปบ้านขวามันเดินมาจากบ้านขวาบ้านขวาโล่งเว้ยบ้านขวาโล่ง
ปั๊มยา
บ้านขวาที่มันเดินมาจากทางขวาโล่งมึงต้องกระจายออกไอ้ Toy คูณสามมาที่ Toy มึงเก็บไว้ใช่ไหม
ได้คุณมีแล้วคุณสองอ่ะ
เฮ้ยใกล้ใกล้ใกล้มาใกล้มาพี่
เฮ้ยหลังมาหลังมาหลังมา
อยู่ที่ศพเอาเลยเพื่อน
ไอ้ดังไงดัง ออกยาก
อย่าดังไอ้เหี้ยกูไม่ต้องพูดเหี้ยแล้วมั้งเนี่ยไอ้สัตว์อย่าดังทั้งวันเลย
เนี่ย
อยู่หลังบ้านนะสองตัวที่
อ่ะรอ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 ไม่ต้องรีบ
มันมันล้อมนะมันล้อมบ้านนะ
พันอยู่พันอยู่
ปิดประตูก่อนได้ไหม
น็อกติสหนึ่งลิ
มาเลยกูมีลูกซองมาให้มันมา
ปิดประตูก่อนได้ไหม
มันมาแล้วทางหลังบ้านเด้กูได้ยินเสียง
อ่ะ
เชื่อเขาวงกต
เฮ้ยเน็ตเน็ต เราเดินออกไปไม่ได้วะ
เดียวมันอยู่ตรงนี้เลยเนี่ย
เฮ้ยมันมาแล้วมาแล้ว ป้ามึงเจ็บมึงยิงได้นะ
ตรงนี้ฮะ
น็อกน็อกน็อกกูต้องปั๊มยากูต้องปั๊มยากูต้อง
โอ้ย เฮ้ยเด่นบอดี้กู
พี่วิดีโอสัตว์
ปั๊มยา
กูเด่นบอดี้อะเด้
มันมานะระวัง
โอ้ยเฮ้ยใครยิงวะ
โอ้ย
เจ็บมากเจ็บมาก
อันนี้ข้างนอกเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว
Toy มันอยู่หลังกำแพง Toy ซ้ายขวามือมึงขวามือมึงขวามือมึง
ตายปะ
เจ็บมากเจ็บมากเดิน
ไอ้นี่เข้ามาข้างหลังแล้ว
รอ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 
ตัวเดียว
กูเจอมาแล้วเด้กูเอง
พี่วิชาอ๋อ
บ้านเหลืองบ้านเหลืองข้างที่เส้นทัด
พี่ Toy เจอ
โดดออกไปแล้ว เฮ้ยบ้านเหลืองยังอยู่ยังอยู่ยังไม่อยู่
เฮ้ยหนูได้ยินเสียงหนูได้ยินเสียงเจอได้ยินเสียงรองเท้าเลยพี่มามามา
อ๋ออ๋อนี่นี่เพื่อน
รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว
นี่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 มันจะซ้ำกูแล้วไอ้แบ๊
รู้แล้วรู้แล้วแป๊บนึงเออให้มันซ้ำไปเดี๋ยวกูก็ใจทีเดียว
มันเน้นกูจัดเลยมันเน้นกูจัดเลยดิไอ้เฮียนี่เฮียจริงๆมันมาเพื่อกูเลยอ่ะ
โอ้พี่ดีหกคิวแล้วอ่ะพี่ดีแบกสัตว์
พี่ดึงกูคอยเลย
ดึงไม่ได้พาเข้าบ้านก่อน
พี่เจอตอนไหน
กูว่าแล้วทำไมมันชอบดู
เก็บยากูนะเก็บยากูนะ อย่าดังอย่าดัง เก็บยาได้ตีแล้วปั๊ม
ไม่รู้ตัวตอนไหนเนี่ย
มันเน็ต
เฮ้ย กาลามาวะดิ
หนุก
ไอ้ดีเนี่ยนะโหด Toy ล่อให้ทั้งนั้นแหละซูโม่อย่าไปชมมันเลย
จริง
Toy
เปิดมา ขยันเรียกกูด้วยไอ้เฮียกูทำอะไรไม่ได้แต่
เฮ้ยมองแล้วแล้ว
เห็นแล้วเห็นแล้ว
พี่ทอยมาช่วยเพื่อนเร็ว
ครับ โอ้ยซูโม่ซูโม่ ดีแป๊บนึงนะเพื่อน รีบเอาเฮียเละแล้วกดผิดดีแป๊บ เดี๋ยวกูแดกยาอยู่ไอ้ดิอย่าเพิ่งตายนะ
ไปไม่ไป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 มันเหลือคนเดียวแล้วมั้ง
อ่ะกูแต่งเต็มแล้วกู
ไหนวะ
เอาไหนวะ
บันเทิงอ่ะ
อันนี้มั้ง เจอแล้วเจอแล้ว
ที่มันเล็งมึงอยู่มันเล็งมึงอยู่ดิ
โอ้ยไอ้ดิ
โอ้โห
ได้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 มันไกล
แล้วฉันจะพูดอย่างไรเพื่อให้เธอได้เข้าใจ ตายเพื่อนเดี๋ยวกูใช้สโมกเป็นเดี๋ยวกูช่วย
อันเดียวพออันเดียวพอ เออสองแล้ว
ไปด้วยไปด้วยเพราะว่ากูไม่ได้ใช้อยู่แล้ว <laughs> รอรอ ตัด
วง วงเยี่ยมาก
ไม่ได้เอาเขาไม่เอาหนีวงนะดิ
ไม่มีแล้วไม่ไม่หนีแล้วมันมันเข้าวงได้ละ เราวงประกบ
หนูไม่มีเป๋าเป๋า
ที่ลองดูตรงนี้ตรงนี้ซูมตรงนี้ให้หน่อยเดี๋ยวมาร์คมีคนปะไม่มีจะไปฟาร์ม
ตัวนั้น ไม่น่ามีนะถ้ามีมันน่าจะออกมานานละ
เอ็ม เคใช่ไม่มีกระเป๋า
ไปเลยไปเลยไปเลย
ดิกูกูขึ้นไฮกราวนะดิกูเก่าเลย
ไปเลยเดี๋ยวกูรถไป
ความรักมันเต็มถมหัวตัวกับใจยังไม่กล้า
มันมันอีกแป๊บนึงอ่ะจะเป็นคนมาจิ้มแล้ว ต้องกูดังนี้ว่ะต้อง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 กูดังนี้ว่ะ
วงเรา
เล่นแบบตุ่นเอ้ยเล่นแบบเล่นแบบ
ไม่ได้
เฮ้ยไอ้ปาร์คมึง
ตุ๊ดเลยดิเอาเงิน
เป็น airdrop airdrop อ่ะ
ปาร์คมึง ไม่ได้ไม่ได้มันไอเอารถมาดิ
ไปใกล้เราจะ
ปาร์ครถ
รถอยู่ไหน
รถมาร์คกู กันเนาะเขาเข้าเข้าเข้าที่กำบังเข้าที่กำบัง
ส่วนน้อยจัด
มันอยู่ได้มันอยู่ได้วงหน้ามันต้องออกเดี๋ยวเขายิงมันวงหน้า
โอ้ยหัวแตกไปเลยเดี๋ยวมันชบซ้ำบ้างเลยไหม
เป็นแมนจัด
ทำได้ไหมไม่ได้ก็ปล่อยไป นวดไปก่อนนวดไปก่อนเดี๋ยววงหน้ามันต้องออก
ไอ้นี่มึงแม่นยังวะ
กูเก่งไรสัตว์
ไม่น่าชมแม่งเลยไอ้เฮียนี่
<laughs>
เฮ้ยไปอีกตัวดินะ
เห็นแล้วเห็นแล้วมันมีสองคน น่าจะสามนะคนหนึ่งวิ่งไปชุบอีกคนหนึ่งอยู่ในนั้นอ่ะ มันอยู่ได้ซี่หนึ่งของโกดังเอง วงสี่มันอยู่ข้างนอกมันเต็มแล้ว นวดนวดไป ไปนะข้างหลังหลังมาหลังมา
อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อยู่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 เนินต่ำพอพอพอแม่งเล่นกับโกดังมาเล่นกันเนินต่ำตรง mark ตรง mark
มันสโมองมาดิใช่ป่ะของมันใช่ป่ะ
มันจะปิดประตูมันจะปิดประตูมันจะปิดประตูมันจะเข้ามันจะเข้า ขึ้นไม่ได้วะ
กูกู มันมันมาไม่ได้ที่กูล็อกมันอยู่
มีคนเข้ามาจากฝั่งข้างในแล้ว
ไม่
มันสโมองเต็มเลยดิ
เออมันมันปิดมันมันมันปิดมันปิด อย่าดังนะแล้วก็เล่น
กลัวจัด
โอ้มันสะกิด Toy มันสะกิด
เอ้ยช่วยช่วย
ไอ้ที่ล้ม
ช่วยกูได้ช่วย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 ได้ช่วยได้กูซ้ำมันแล้ว Toy
อุ้ยโอ้โหหลังบ้านมา
ไอ้ Toy สมกมามามาแตะกู
ทำ
Toy ไม่ต้องคิดเยอะมามาแตะกูเลยมาแตะกูคนนึง แย่ละ
ก็ให้กูมึงให้กูคิดหน่อยดิเฮีย
เนี่ยมันล้อมบ้านเราเลย
ไอ้ปักระวังข้างนอกยิงปักมันน็อกมันน็อกไอ้
เออ
ปักแตะแตะได้ปะ
ไม่ให้กูคิดเฮียเลยสัตว์
แต่มึงอะ กูลองแต่ดูอะ
ตามตอนแล้วดิ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
มันอยู่ตรง
รอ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 
มันอยู่ตรงศพซูโม่อะ
มันเห็นกูแล้วปักข้างหน้า แม่เอ้ยพี่ชายเล่นเลย
โอ้ย
อีกคนเดียวปั๊มยาเหลือคนเดียวเหลือคนเดียว
สวย
เป็นอีกครั้งไอ้ที่อาร์คกูไม่ได้ลั่นเลย
อยู่ข้างหน้ามึง นั่นแหละนั่นแหละ
อุ้ยเชี่ยระเบิด
ปั๊มก่อนได้ปั๊ม มันยังไม่เดิน เชิงไป โอ้โหเชี่ย
อุ้ยมันโยนแม่นจังวะ
ที่นี้เล่นเป็นว่ะมันทำเป็นอ่ะมันสโมกปิดปิดเสียงไม่ให้รู้ว่ามันมันย่องมาทางไหนบ้างเลยพวกมึงหูดับกันใช่ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน
ปกติกูไม่ได้ยินอยู่แล้วแหละ
อันนี้ต้องศพกูดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เจอ
อุ้ยมีคนมามีคนมา
นี่มีอีก
ได้เจอไม่ได้เจอ
เจ็ดแม่ ตัด
มันเอาไปสาม
มันเต้นใส่ปากมึงไปที
เอ้ยเขาเต้นด้วยเขาเต้นด้วย เอาเขาโดนเหมือนกัน
โอ้โหคือมันพอใจ
ไอ้ที่นี่
มันพอใจแล้วอะไอ้สัตว์เนี่ย
แก๊งอีสานยิงมึงอีก
แกงอีสานมาต่อไอ้โคตรมันเลยวะ
ไอ้เหี้ยเอ้ย
จริง <laughs> มันถึงจัดเออ
บันเทิงจัดเลยวะ Toy ตลอดเลยวะ
จริง
เออเน้น Toy ดิ
เล่นต่อเดลี่
คือเขาอยากกระทบไหล่พี่ Toy บานเลยอะพี่
กระทบซูโม่นั่นแหละ
<laughs> เซิร์ฟไทย PUBG เซิร์ฟไทย
ไอ้สัตว์มันมันมันหมั่นอะไรกูกันวะไอ้ที่กูก็เล่นไม่ค่อยจะเป็นเลย กูหยิบ ยู เอ็ม พี ได้มึงโดนกูแน่ไอ้พวกควยทอง
เฮ้ยไปแล้วครับทุกคน ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
หนุกหนุก